สวัสดีครับผมวันนี้ PreReview นะครับผมจะมา ทดสอบการเล่นเกมนะครับผมเกม Genshin Impact นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นให้ดูนะครับว่าเกม Genshin Impact นี่ในการเล่นมันจะเป็นยังไงเนื่องจากคลิปที่แล้วผมปรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ตัวนี้นะครับสูงสุด หกสิบ frame rate เลยทำให้อาการเครื่องนะครับผมอาการร้อนมากครับผมแล้วก็ ที่แน่คือเล่นไปบางทีถ้าอาการร้อนปั๊บเครื่องร้อนก็คือเกิดกระตุกครับผมในความ เป็นจริงนะครับเช่นผมปรับสูงมากสูงสุดนะครับแล้วปรับแบบนี้ครับผม นี่ ทำให้เครื่องนะครับ ร้อนแต่จริงๆเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ user ทั่วไปเล่นถ้าเล่นเกมนานๆนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ทำกราฟิกสูงสุดนะครับแต่ในการเล่นสูงสุดของเครื่องของเครื่องนี้นะครับก็คือทำให้เครื่องข้างหลังนะครับตรงบริเวณกล้องบริเวณนี้ครับร้อนครับดังนั้นวันนี้ผมจึงมาแนะนำการตั้งค่าว่า ควรตั้งค่าประมาณไหนถึงจะเล่นได้นานครับไม่ต้องตั้งค่ายากครับไปที่การตั้งค่าครับผมแล้วก็ไปตรงนี้ครับ ไปที่การแสดงผลหรือกราฟิกครับเลือกปรับผมแนะนำว่า ให้ กลางหรือต่ำหรือค่าเริ่มต้นสามอันนี้ครับสูงหรือสูงสุดหรือปรับเอง ไม่ค่อยจะแนะนำผมแนะนำว่ากลางหรือต่ำหรือต่ำสุดครับผมดังนั้นผมปรับนี่ครับผมปรับกลางๆต่ำๆปนกันครับแล้วก็ ปรับ frame rate อยู่ที่สามสิบเฟรมนะครับ มาเล่นกันเลยนะครับผม ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ผมจะเล่นให้ดูว่าถ้าเล่นแล้วประมาณสักนิดๆหน่อยๆมันจะร้อนไหมแต่ตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วครับ นี่อาการร้อน แต่กราฟิกผมรู้สึกสังเกตนะครับถ้าเล่นในอีกเครื่องนึงนะครับผม ถ้าเล่นในอีกพวกที่เป็น พูดตรงๆนะครับถ้าเล่นใน iOS ต้นไม้ตรงนี้ครับจะการแสดงผลจะละเอียดดีครับผมอาจจะเป็นเพราะชิปด้วยราคาด้วยแหละครับแต่เครื่องนี้ก็ราคาประมาณ หกพัน หรือแรมแรมตัวนี้นะครับคือหก จิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับความจุ แต่อย่างว่าล่ะครับก็คือกราฟิกของ ซี พี ยู มันอาจจะไม่แรงเท่าตัวท็อปแต่การใช้งานทั่วไปถือว่าโอเคนะครับในการเล่นเกม ซี พี ยู ใช้ Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับ ดังนั้นกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยเท่าตัวท็อปแต่เรามองความคุ้มค่าครับเพราะว่าราคานี้มันคุ้มจริงๆนะครับในการเล่นแต่แนะนำว่าอย่าเปิดสูงสุดครับเพราะว่าจะทำให้ เล่นไปไม่ถึงสักห้านาทีเครื่องร้อนมากครับและสำคัญครับลำโพงเจ้าเครื่องนี้ถ้าเปิดพร้อมกันปั๊บ สั่นครับผมถ้าเปิดสูงสุด สั่นครับเครื่องสั่นเหมือนอารมณ์แบบคนโทรมาแต่ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมแต่เครื่องมันสั่นจริงนะครับผมจึงแนะนำว่าให้ควรใส่หูฟังระหว่างเล่นเกมนะครับเพราะว่าถ้าเปิดแบบผมนี่เสียงดังมากเลยครับผมบอกตรงเลยว่า มันสั่นจริงครับ ครับผม นะครับผมจะเล่นกราฟิกนะครับถ้าเราปรับเป็นสามสิบเฟรมสังเกตนะครับต้นไม้ หญ้ามันจะไม่ smooth หรือไม่พลิ้วไหวเหมือนกับที่เราปรับ หกสิบ และปรับกราฟิกสูงสุดนะครับ แต่มันก็ช่วยให้เครื่องเราไม่ได้ร้อนมากนะครับ แต่เล่นนานอาจจะร้อนนะครับ ผมแนะนำว่าเล่นไปสักหน่อยๆก็พักก็ได้ครับผม เพราะว่าเครื่องมันอาจจะ มันไม่ได้จัดการทรัพยากรได้ดีขนาดนั้นครับผม แต่ถือว่าโดยรวมที่ผมลองเล่นมาก่อนหน้านี้ ถือว่ามันก็โอเคครับ คุ้ม คุ้มเกินราคาแน่นอนครับ ถ้าจะซื้อมาเล่นเกมแบบขำๆนะครับ หรือเล่นเกมแบบหลักๆก็ดีครับผม ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้และสเปคก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับในการเล่นเกม จึงแนะนำนะครับ เป็นยี่ห้อที่ผมจะแนะนำในการใช้งานนะครับผม แนะนำจริงๆนะครับผม แต่มันก็มีหลายอย่างครับที่มันใช้งานแล้วรู้สึกแบบ เออ ลำโพงนะครับ เป็นต้น พูดตรงๆเลยคือลำโพงนี่สั่นจริงครับ ลำโพง เดี๋ยวทำการทดสอบไปเล่นเกมเลยนะครับ ในเจ้าตัวนี้ ผมอาจจะเล่นหลายๆรอบนะครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยผ่านนะครับผม อาจจะเล่นได้ได้ไม่นานนะครับผม เพราะว่าจับเจ้าเครื่องนี้ได้ไม่นาน เดี๋ยวผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของเครื่องนี้ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าการทัชการอะไรมันสัมผัสดีไหมครับผม เดี๋ยววันนี้เราเอาเกมก่อนนะครับ นี่ครับผมคือกราฟิกเลยครับ นี่มันก็พูดถึงการสไลด์นะครับ เราเล่นเกมบนจอที่ความละเอียดในการเล่นสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ในการเคลื่อนไหว แต่เราเล่นเกมที่ สามสิบ frame rate ก็ถือว่าโอเคนะ ครับผมไม่ได้ขี้เหร่มากเกินไป
I guess I could give this a go.
แต่อาการก็ เอ่อ ก็
I knew it.
ยังไม่เจออาการร้อนบริเวณนี้นะ
There was a strong elemental energy coming from deep within this temple.
ครับ ผมใส่เคส กับเครื่องมันมาเลยนะครับผม เจ้าตัว POCO เอ็กซ์ สามนะครับ
Paimon, are you able to float across?
Can't do much even if she does.
Good point.
Good boy
Let's ride this wind current, shall we?
เกมนี้คือเกม Genshin Impact นะครับ
Leave it to me.
อาการหน่วงนะครับ ยังไม่เจอนะครับผม ก็เล่นได้ปกตินะครับ
It's an electro monument. No Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties. Closer. Come a little closer.
ด่านนี้ ยี่สิบ วินะครับในการข้าม อาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับด่านนี้
You're in for a little shock. You're in for a little. You're in for a little shock.
แนะนำว่าให้ใช้ตัวละครนี้ครับในการผ่านเกมครับ ด่านนี้คือผมเล่นแต่ก่อนเล่นหลายรอบครับ ใช้ตัวเวทไม่เท่าไหร่นะครับผม มันเล่นไปก่อนหน้านี้หลายรอบไม่ผ่าน เพิ่งมาผ่าน สองสาม ตานี้แหละครับ อาการเครื่องครับยังไม่เจอนะครับ แต่รู้สึกแบบยังไม่ได้ร้อน แต่มันก็
Come a little
อุ่นนิดๆ แต่ยังไม่อุ่นมากครับ แต่ลำโพงนี่สั่น จริงครับผม
Come a little closer. Come a little closer. When it comes to wet enemies, I've got them covered. Oh, another wind current. Let's ride it up from here.
ผมเข้าไปในดันเจี้ยนนะครับผม ถ้าเราเล่นเกมแล้ว
You're in for a Ha! <laughs> Yeah. You're in for a little shock. Chain lightning can be set off between electrocharged opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight. Oh, you want to know about this gem? You're kidding. You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
นี่ครับผมกราฟิก
Huh? What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from? Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence? No, I doubt it. After all, hilichurls aren't exactly known for their smarts. And you, you're more or less qualified to be a Magister's apprentice.
ตอนนี้อาการเครื่องยังไม่รู้สึกร้อนนะครับผม นี่นะครับ คือแนะนำว่าให้ปรับ ให้เล่นระดับกลางหรือต่ำ ครับ ผม
Break it, and we can head home and relax. <sighs> The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up.
ผมจะ ออกไปข้าง
Dragon of the East, they are the, the Dragon of the East.
นอก
Storm, though most in Mondstadt seem to have forgot, so now you know, because it has been consuming itself, because of hatred.
Hatred?
Hatred for Mondstadt, hatred drove.
But why would hate the city of...
Uh, as a child, here.
Here, let me.
เล่นมาอาการร้อนหรือร้อนๆไม่มีนะครับ แต่มันจะรู้สึกอุ่นๆตามที่มือถือทั่วไปเล่นเกมนะครับผม จะอุ่นๆนิดหน่อยครับบริเวณ
Oh, it's finally done.
หลัง เครื่องครับ ผมเล่นที่อุณหภูมิห้องประมาณสักยี่สิบสี่องศานะครับผม
Well, I wanna go back and but if by the way, we might come up.
นี่ครับผมกราฟิกตามนี้เลยครับผมแบตตอนนี้นะครับเหลืออยู่ สี่สิบแปด ครับ ผมเล่นก่อนหน้านี้แบตประมาณ หกสิบ ประมาณสัก ห้าสิบแปด นี่แหละครับ ก็คือเล่นมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแบตก็ลดไปประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับผม นี่ครับ ถ้าเจอแบบในเมืองกราฟิกก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ ถ้าอาการร้อน ถ้าอาการเครื่องร้อนปั๊บ มันจะเจออาการกระตุกเลยนะครับผม แต่ลำโพงนี่ ถ้าเปิดเสียงดังนี่สั่นจริงครับ
Mondstadt welcomes you.
แต่แต่อย่างว่าครับ ลำโพงสตูดิโอเบสมันก็
Hey, there's a lady over there waving to you. Let's go and see what she wants.
การสั่นมันอาจจะสูงครับ
Come take a look. There will definitely be something that catches your eye.
Take your pick. You'll find no second-rate items at Wagner's.
Welcome to the Adventurers.
You've had
Oh, when I look.
Paimon, Paimon.
Nevertheless, you must. Time is up.
Wait!
Do not. In short, there are lots of benefit. Basically, here is a new member's gift.
Mondstadt welcomes you.
Without further ado, please allow me to officially welcome you, our new avid adventurer. Here is your adventurer handbook. A new member come. It has a record, and it is all. Oh, sometimes when this happens,
Impressive.
they are simple, but that will come. That will do for add ast.
นี่ครับผมครับ สวัสดีนะครับผมก็ผมจะมาพูดถึงการเล่นเกมสักครู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีของผมนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ ผมรู้สึกว่าปรับ
Paimon can...
ปรับที่ต่ำ
Mm, a thick slice topped with a... Paimon!
หรือ กลาง ผมแนะนำว่าให้ปรับแบบนี้เลยครับ
It's remi- It's on...
ในการเล่นเกม ไม่ควรปรับสูงมากนะครับ
It's so delicious!
เพราะมันจะทำให้เครื่องร้อนครับ ร้อนแบบเล่นแป๊บเดียวเครื่องก็จะแหลกแล้วครับผม
Pig Hunter's Fisherman's Toast is the best!
ผมจึงไม่แนะนำว่าให้ปรับสูงสุดในการเล่นเกม Genshin Impact เกมนี้นะครับ ก็คือปรับแค่นิดเดียวพอหรือปรับประมาณ สัก
This you can try in your...
ระดับนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
Why, don't you
และที่สำคัญกรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับ ถ้าเปิดลำโพงแบบนี้ ตัวเครื่องสั่นครับผม ลำโพงมันอาจจะมีเบสมั้งครับผม นี่ครับผมปรับ นี่ครับ ปรับกลางครับผม จะผลโหลดตามการตั้งค่าอุปกรณ์ได้สูงมากได้นะครับ ผมสามารถปรับได้ แต่ผมปรับแค่กลาง ไม่ควรปรับให้มันสูงมากนะครับ ถ้าจะเล่นประมาณห้านาทีก็ปรับได้ครับ จะลองเครื่องว่ามันร้อนจริงไหม ก็ไปทำตามผมดูนะครับ ถ้าจะให้มันเครื่องร้อนจริงๆก็ไปปรับสูงสุดนะครับ เล่นไปเล่นมาประมาณสักสิบไม่เกินสิบนาทีครับ เครื่องก็จะมีอาการร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ตาม step ของบริเวณอุปกรณ์ไอทีแหละครับผม บริเวณนี้อาจจะเป็นที่ทำงานของแบตเตอรี่ครับผม หรือพวก ซี พี ยู เลยทำให้เครื่องนะครับผมร้อนครับ ดังนั้นการเล่นเกมที่ถูกต้องในเกมนี้ คือปรับแค่
Today's no good for going out.
ปานกลางและต่ำนะครับผม
Hmm.
ตั้งค่า
Did I say that yesterday as well?
frame rate อยู่ที่ สามสิบ frame rate พอแล้วครับผม ไม่ควรเกิน สามสิบ ครับ ถ้าจะทำให้เครื่องมันร้อนครับผม สำหรับวันนี้นะครับ PreReview ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ การ touch screen นะครับ ผมพูดการ touch screen ในการเล่นเกมนี้ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ แต่ยังไม่ได้ดีมากครับ การ touch ผมว่ามัน เห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ <coughs> ลื่นไหลนะครับผม เพราะว่ามันก็ สามสิบ frame rate นะครับผม อาจจะไม่ลื่นเท่า หกสิบ เฟรม แต่การเล่นเกมทั่วไปในสายตามนุษย์ ถือว่า พอรับได้นะครับในการเล่นเกม ถือว่าดีมากเลยครับ ในราคาแค่ หกพัน กว่าบาท กับสเปคแค่นี้ผมว่าใครที่อยากใช้เล่นเกม หรือว่าจับแบบพกพาเป็นเครื่องสำรอง หรือใช้เป็นเครื่องหลักก็ดีนะครับผมในงบประมาณนี้ หลังจากที่ผมเล่นมาประมาณสักนิดหน่อยครับ บริเวณเครื่องไม่ได้ร้อนนะครับผม ถ้ามีอากาศอุ่นๆแบบนี้มีครับ แต่ไม่ได้อุ่นแบบสุดๆเหมือนร้อนนะครับ ก็คืออยู่ในระดับที่ ดีเลยนะครับผมในการเล่นเกม ผมไม่ได้อวยนะครับผมก็คือ เล่นเกมเนี่ยถ้าเปิดสูงสุดร้อนแน่นอนครับ แล้วก็ลำโพงเครื่องนี้ ติดนิดนึงคือมันสั่นครับผม ถ้าเปิดเสียงดังแบบนี้ครับ สั่นครับ บริเวณตรงนี้ครับ สั่นครับ สั่น เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะลำโพงสเตอริโอและมีเบสแล้วก็ลำโพงใหญ่ด้วย นะครับ
It's been getting quite busy recently.
เลยทำให้เครื่องมันสั่นครับเวลาเล่น
Yes, I'll host an expedition at the Adventurers Guild.
ดังนั้นแนะนำว่า เสียบหูฟัง สามจุดห้า ในการเล่นนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ PreReview ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ